สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูเลยนะ วันนี้มาพบกันในเกม Black Desert Online นะคะ แล้วเราก็มีกิจกรรมจะมาแนะนำทุกคนนะ แต่เป็นกิจกรรมที่กำลังจะหมดระยะเวลาแล้วนะคะ ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มไปดูกันเลยนะคะ กิจกรรมแรกนะคะ ชาเลนจ์ภูตดำสัปดาห์ที่สองสำเร็จลุล่วงนะ นักผจญภัยผู้เติบโตจงพิสูจน์ความสามารถของท่านนะคะ ระยะเวลากิจกรรมนะ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังหรือก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะคะ ไปดูกันเลยนะ challenge ที่หนึ่งนะคะ จงท้าทายและกุมอำนาจในสนามรบแดงนะ เราสามารถรับ quest สนามรบแดงนะคะ สองอันนี้ผ่านจาก สนทนากับภูตดำนะคะ เข้าร่วมสนามรบแดงหลังจากรับ quest รายวันและตระกูลเพื่อรับหลักฐานแห่งสนามรบ quest นะคะจะมีกิจกรรมรายวันท้าทายในสนามรบแดงนะ เงื่อนไขสำเร็จต้องรับหลักฐานแห่งสนามรบแดงทั้งหมด ห้า อันนะคะ แล้วก็จะมี quest กิจกรรมจงครอบครองสนามรบแดงนะ เงื่อนไขการสำเร็จต้องรับหลักฐานแห่งสนามรบ ยี่สิบห้า อันนะคะ ซึ่งกิจกรรมจงครอบครองสนามรบแดงนะคะ จะรับได้แค่ตระกูลละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะ เราจะได้รับหลักฐานแห่งสนามรบ ห้า อัน เมื่อชนะการแข่งขัน หนึ่ง ครั้งนะคะ แล้วจะได้ สาม อันนะ เมื่อเราแพ้นะคะ quest ที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ไม่สามารถรับได้ด้วยตัวละครซีซั่นนะคะ ต้องใช้ตัวละครทั่วไปนะ รับหลักฐานแห่งสนามรบจากสนามรบแดง แล้วรับรางวัลเมื่อสำเร็จ quest นะคะ เมื่อเราสำเร็จ quest กิจกรรมรายวันท้าทายในสนามรบแดงนะ รางวัลสำเร็จของเรานะคะ เราจะได้เงินทั้งหมด สองร้อย ล้าน silver นะคะ ได้รับกิจกรรมกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพ สาม ได้รับผงปริศนาแห่งวิญญาณ หนึ่งร้อย อันนะถ้าเราสำเร็จ quest กิจกรรมจงครอบครองสนามรบแดงนะคะ รางวัลสำเร็จเราจะได้หินครอน สามร้อย อันนะ รอยเท้าของป่าไม้อันแข็งแกร่ง สาม อันนะคะ น้ำมันแห่งอมตะเสื่อมโทรม สาม อันนะ ต่อไปนะคะ challenge ที่สองนะ เออเวีย ท้าทายขีดจำกัดอาโทรัสซิออน เราสามารถรับ quest นะคะ โดยผ่านการสนทนากับภูตดำนะ แล้วรับ quest กิจกรรมเออเวีย ท้าทายขีดจำกัดอาโทรัสซิออนนะคะ สำเร็จ quest เมื่อรับ quest แล้วเคลียร์เออเวียนะ ย้ำนะคะ เออเวียนะคะ ของอาโทรัสซิออนทั้งหมด สาม ชนิดนะ เราต้องลงทั้งหมด สาม ดันเลยนะคะ สามารถสำเร็จ quest ดังกล่าวได้ตระกูลละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะ ก็จะมีกำจัดเออเวีย อาโทรัสซิออน บามาเคีย อูคีออส แห่งการตัดสิน กำจัดเออเวีย อาโทรัสซิออน ชิคาราเคีย เซนทิรูโทส แห่งโทสะ กำจัดเออเวีย อาโทรัสซิออน โยรุนาเคีย แอมมาริสโลส แห่งความตั้งใจ สามารถรับรางวัลสำเร็จเมื่อเคลียร์ความยากระดับเออเวียทั้งหมดนะคะ จะได้รางวัลสำเร็จ หนึ่งพัน ล้าน silver นะ และสามารถเลือกนะคะ สัตว์เลี้ยงนะคะ ดังต่อไปนี้ได้นะ เพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ โมโนเซรัส พูโทราเคียม ลาสลอน คาทิออส เมลาชาน เทเคสนะ สำคัญนะคะ เมื่อกิจกรรมสิ้นสุด quest ทั้งหมดจะถูกลบออกนะคะ นักผจญภัยที่ทำ quest สำเร็จกรุณารับรางวัลภายในระยะเวลาที่กำหนดด้วยนะ ต่อไปนะคะ ของขวัญจากภูตดำเพื่อให้กำลังใจการทำ challenge ในระยะเวลากิจกรรม ระยะเวลา cooldown ของทักษะกิลบางส่วน และปริมาณการใช้เลือดแห่งคำสาบานจะลดลงนะ ระยะเวลากิจกรรมนะคะ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังหรือก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะคะ ทักษะกิลก็จะมีเสียงตะโกนแห่งประสบการณ์ การสะสมความมั่งคั่ง เสียงคำรามแห่งสมรภูมิ เลือดแห่งคำสาบานที่ต้องใช้นะคะ ยี่สิบห้า อันเหลือ ห้า อันนะ ทักษะกิลโชคชะตาอันหอมหวานนะคะ เลือดแห่งคำสาบานที่ต้องใช้ สองร้อย อันจะเหลือ หกสิบ อันนะคะ ทักษะกิลการอุทิศตนสำเร็จบทเรียนจากประสบการณ์ เลือดแห่งคำสาบานที่ต้องใช้ สามร้อย อันเหลือ หกสิบ อันนะคะ ทักษะกิลความช่วยเหลือเซียน พลังคุ้มครองแห่งฟอร์จูน่าพิสูจน์ตนเองนะคะ เลือดแห่งคำสาบานจาก สองพัน อันนะ เหลือ หกสิบ อัน ทักษะกิลคำสั่งรวมนะคะ เลือดแห่งคำสาบานจาก สองร้อยห้าสิบ อันเหลือ หกสิบ อันนะ ระยะเวลา cooldown ของทักษะที่กล่าวไปทั้งหมดนะคะ ลดจาก สี่ ชั่วโมงเหลือ หกสิบ นาทีนะคะ ไปต่อเลยนะคะกับกิจกรรมถึงเวลาออกเดินทางสู่มหาสมุทรค่าประสบการณ์ลูกเรือ สอง เท่า และลดเวลารอการปรากฏตัวนะ ระยะเวลากิจกรรมนะคะ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังหรือก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะคะ ลูกเรือที่เคยไปแค่เกาะอิลียา หมู่บ้านเวเลีย ได้มาเยี่ยมชายหาดหมู่บ้านท่าเรือเอเฟเลียแล้ว ลูกเรือดังต่อไปนี้นะคะ มาเยือนชายหาดหมู่บ้านท่าเรือเอเฟเลียนะ ลูกเรือซื่อสัตย์ ลูกเรือไม่มีเล่ห์เหลี่ยม ลูกเรือแข็งแรง ลูกเรือทรงพลัง ลูกเรือรวดเร็ว ลูกเรืออยู่กับความเป็นจริง ลูกเรืออยากรู้อยากเห็น ลูกเรือหัวไว ลูกเรือเกิดที่ทะเลนะคะ เราสามารถซื้อใบจ้างลูกเรือนะคะ ได้จากวิลาเบโทพาลาซีแห่งท่าเรือเอเฟเรีย สามารถซื้อได้จากไอซ์ลินบาชาลีและพาวาแห่งหมู่บ้านเวเลียนะคะ หรือว่าเราจะซื้อผ่านจากผู้จัดการท่าเรือและผู้จัดการท่าเรือข้ามฟากในแต่ละพื้นที่นะคะ ซึ่งใบจ้างลูกเรือนะคะ จะมีราคา สาม ล้าน silver นะคะลูกเรือใสซื่อปรากฏตัวมากเป็นพิเศษที่ชายหาดหมู่บ้านท่าเรือเอเฟเลีย เราสามารถไปจ้างได้เลยนะคะ ที่เราเห็นนะเขาก็จะโหลดมาให้เราสองคนนะคะ ในตอนนี้นะ เวลามาเยือนโดยเฉลี่ยของลูกเรือทั้งหมดนะคะ ต่ำสุด ห้า นาทีนะ และสูงสุด สิบ นาทีนะคะ เมื่อกำจัด monster มหาสมุทรทั้งหมดรับค่าประสบการณ์ลูกเรือทั้งหมด สอง เท่านะคะ ต่อไปนะคะ Hot Time บอกลาฤดูหนาวมาแล้ว ตอนนี้นะคะจะเป็นผลของ Hot Time นะในกิจกรรมของสัปดาห์ที่สองนะคะ ระยะเวลากิจกรรมนะ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังหรือก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะคะ เราจะได้ค่าประสบการณ์ต่อสู้ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ได้ค่าประสบการณ์ทักษะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ค่าประสบการณ์ชีวิตนะคะ ไม่รวมการค้าและพาหนะนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะได้อัตราการ drop item นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ทิป Hot Time ใช้งานคัมภีร์ต่างๆที่ช่วยเพิ่มค่าประสบการณ์ต่อสู้ แล้วเติบโตอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นดูสิ ก็คือใบ buff ในตัว Y นะคะ เข้าไปดูเลย กด Y ขึ้นมานะคะ ก็คือใบ buff สองใบนี้เลยนะ โดยในเว็บนะคะ เขาก็จะมี ทิปบอกนะคะว่า ทางนำคัมภีร์ประสบการณ์ของทหารนะคะ หกสิบ นาที สาม อันที่ได้รับจากทุกวันนะคะ ผ่านปุ่ม Y นะ ไปแปรธาตุอย่างง่ายโดยผ่านปุ่ม L เราจะสามารถผลิตคัมภีร์ที่ได้ผลแข็งแกร่งขึ้นนะคะ ก็คือ ใบ buff ประสบการณ์ของทหารนะคะ ปกติเราจะได้ค่าประสบการณ์ต่อสู้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าเราเอา สาม ใบไปรวมกันนะคะ ค่าประสบการณ์ต่อสู้เราก็จะได้ถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ต่อไปนะคะ Spring Sale ลดราคาแพ็กเกจ Bundle Black Desert นะ ราคาพิเศษที่มาพร้อมกับลมฤดูใบไม้ผลิอันอบอุ่น พบกับ Black Desert ในราคาพิเศษลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ ระยะเวลาลดราคานะ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังหรือก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะคะ แพ็กเกจก็จะมี Traveler Edition นะคะ จาก สองร้อย บาทเหลือ หกสิบ บาทนะ Explorer Edition นะคะ จาก หนึ่งพัน บาทเหลือ ห้าร้อย บาท Conquer Edition นะคะ จาก สองพัน บาทเหลือ หนึ่งพัน บาทนะคะ ต่อไปเป็น Bundle นะ Traveler to Explorer Bundle นะคะ จาก แปดร้อย A Coin เหลือ สี่ร้อย A Coin Explorer to Conquer Bundle นะคะ จาก หนึ่งพัน A Coin เหลือ ห้าร้อย A Coin Traveler to Conquer Bundle นะคะ จาก หนึ่งพันแปดร้อย A Coin เหลือ เก้าร้อย A Coin นะ Steam นะคะ ระยะเวลานะ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาเที่ยงคืนนะคะ ถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาเที่ยงคืนเหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็นเวลาไทยนะ แพ็กเกจนะคะของ Black Desert จาก สองร้อย บาทจะเหลือ หกสิบ บาทนะ ดี แอล ซี Traveler to Explorer ดี แอล ซี นะคะ จาก แปดร้อย บาทเหลือ สี่ร้อย บาทนะ Explorer to Conquer แอล ดี ซี นะคะ จาก หนึ่งพัน บาทเหลือ ห้าร้อย บาท Traveler to Conquer ดี แอล ซี จาก หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ เหลือ เก้าร้อย บาทนะ กรุณาตรวจสอบรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับโปรโมชั่นลดราคาที่ร้านค้า Steam หรือหน้าแพ็กเกจและ Bundle ในเว็บไซต์ทางการได้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการลดราคานะคะของแพ็คนะ กิจกรรมทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่กำลังจะหมดเวลานะคะ ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้นะ ทุกคนก็ยังสามารถเข้าไปทำได้อยู่นะคะ ภายในระยะเวลานะ แล้วเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ของเว็บไซต์เอาไว้ให้ในช่องเพิ่มเติมนะคะ เผื่อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะ แล้วเดี๋ยวถ้ามี กิจกรรมอะไรใหม่ๆนะคะ หรือสิ่งที่น่าสนใจในโลก Black Desert อะไรเพิ่มเติมอีกเราก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะ งั้นวันนี้เราไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย